ไม้เด็ดของ MG ที่จะมาพร้อมกระแสรถกระบะ Mazda โฉมใหม่พอดี ตลาดรถยนต์ที่ MG Thailand พยายามจะรุกตลาดให้ได้มากที่สุดก็คือ ตลาดรถกระบะ แต่ทว่ายอดขายของมันก็ทำได้แค่เพียงพอใช้การได้ เพราะมียอดขาย 11 เดือน มกราคมจนถึงพฤศจิกายน 2020 ทำยอดขายได้แค่เพียง 4,645 คัน ห่างจากเป้าหมายที่พวกเขาอยากจะสร้างยอดขายรถกระบะ Extender ให้เกรียงไกรถึงหลักพันคันต่อเดือนขึ้นไปให้ได้ โดยยอดขายเดือนพฤศจิกายนนั้น Extender ทำได้แค่เพียง 568 คัน แต่ก็ถือว่าดีกว่าเดือนตุลาคม 2020 ที่ mg extender ขายได้เพียง 468 คันเท่านั้น แต่ยังไม่ทันที่ MG Thailand จะรุกตลาดกระบะ Extender ให้ประสบความสำเร็จพีค 1,000 คันต่อเดือนขึ้นไป ทาง Mazda Thailand เองก็กลับประกาศความมั่นใจในตลาดรถกระบะ ด้วยการประกาศกลยุทธ์ยอดขายกระบะ All New Mazda BT-50 ว่าจะต้องขึ้นสู่เบอร์ 3 ของตลาดรถกระบะเมืองไทย แซงหน้า Ford Mitsubishi และ Nissan เนื่องด้วยกลยุทธ์ในวิธีการดำเนินงานของตัวแบรนด์ และพวกเขาก็คงมั่นใจได้ว่าแบรนด์ Mazda น่าจะสามารถจับตลาดคนที่อยากจะใช้รถกระบะมวยรองทั้งหลาย หรือ Tier 2 ได้ดีกว่าแบรนด์อื่นๆนั่นเอง เมื่อดูจากแผนงานการตลาดของ Mazda ก็อาจจะพกพาความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ไม่มีต่ำกว่า 100% มีหรือที่ค่ายมวยรองทั้งหลายจะอยู่ติดก้น เมื่อหันมามองฝั่ง MG ก็อายเหนื่อยกว่าชาวบ้านเพื่อนมวยรองสัญชาติอื่นเยอะมาก เพราะ MG เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ยังไม่มีฐานลูกค้าคนเก่าคนแก่ MG อาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างแบรนด์รถกระบะยาวนานกว่า 10 ปีขึ้นไป และคิดว่าเมื่อถึงเวลานั้น MG ก็คงจะพอสู้ฟัดกับชาวบ้านได้บ้างอยู่ แต่สำหรับวันนี้ MG ต้องเหนื่อยหนักหนาสาหัสกันไปก่อน ถ้ายังไม่ถอดใจนะครับ แต่โชคดีที่บริษัทแม่ MG ในประเทศจีนนั่นก็คือ SAIC เดินเกมกลยุทธ์ในการพัฒนารถยนต์ที่รวดเร็ว หรือมี life cycle ที่สั้นมากมากกว่ารถญี่ปุ่นและรถเกาหลี และยิ่งบางรุ่นหากขายไม่ดีเท่าไหร่ ทาง SAIC ก็ยอมเฉือนเนื้อเร่งออกรุ่นปรับโฉมอย่างว่องไว ซึ่งณจุดนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าพวกเขาทำเช่นนั้น มันจะทำให้พวกเขามีกำไรเยอะอยู่ไหม และแน่นอนว่าแผนการปรับโฉมรถกระบะ MG ครั้งยิ่งใหญ่ก็มาเร็วกว่าที่คาด เมื่อสื่อมวลชนชาวจีนได้นำเสนอภาพแอบถ่ายรถกระบะ maxus หรือว่าที่ mg Extender ปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่นั่นเอง หลังจากที่เปิดตัวในตลาดจีนมาตั้งแต่ปี 2016 หัวใจสำคัญของการปรับโฉมรถกระบะ MG Extender Big Change ก็คือการเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าแบบใหม่ที่ดูล้ำสมัยอวกาศมากยิ่งขึ้น เหมือนกับรถต้นแบบที่พวกเขาเคยอวดโฉมกันก่อนหน้านั้น มีดีไซน์ไฟหน้าที่อาจแบ่งออกเป็น2ชั้น แต่ดูเด่นกระแทกตาด้วยขนาดกระจังหน้าที่ใหญ่บิ๊กเบิ้มเอามากๆ มีลูกเล่นนิดหน่อยตรงที่มีการออกแบบเส้นไฟหน้า Daytime Running Light ที่ต่อกับเส้นโครเมียมเส้นตรง แต่ข้อสังเกตก็คือ SAIC บริษัทแม่ของ MG ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเส้นสายของตัวถังหรือกระบะท้ายเลย น่าจะเป็นเพราะว่าดีไซน์ตัวถังรถมันยังดูดีอยู่แล้วกระมังครับ และสิ่งที่ทุกคนจับตามองก็คือ MG Extender ปรับโฉมใหม่นี้ จะมีการออกแบบภายในห้องโดยสารใหม่หมดจด ซึ่งยังไม่มีในภาพ spy shot นี้นะครับ ใหม่หมดจดที่ว่านี้ก็คือ ไม่เหลือชิ้นส่วนและเค้าโครงของภายในเดิมแม้แต่น้อยเลย และจากการสืบข่าวจากประเทศจีน ก็มีการยืนยันว่าดีไซน์ภายใน MG Extender ปรับโฉมใหม่ มันออกแนวทันสมัย โดยการนำหน้าจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่ วางติดกันกับหน้าจอสัมผัสตรงกลาง ให้อารมณ์เดียวกันกับรถยนต์เยอรมันยุคใหม่แล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าของจริงจะได้ใช้โทนสีภายในห้องโดยสารเป็นอย่างไร เพราะสีเบจที่เห็นอยู่ขณะนี้ มันอาจดูตุ่นๆไปนิดนึงสำหรับลูกค้าคนไทย ส่วนข่าวงานวิศวกรรมของ MG Extender Big Minor Change จะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ดีเซลรหัสพาย 2.0 ลิตร ให้มีแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ที่เราไม่แน่ใจว่าหากเปิดเวอร์ชันเมืองไทยที่เป็นรุ่นปรับโฉมภายใน 1-2 ปีข้างหน้านี้ จะได้ใช้เครื่องยนต์ 500 นิวตันเมตร หรือไม่ เพราะ MG Extender ปัจจุบันเป็นเครื่องดีเซล 2.0 ลิตร ก็จริง แต่ได้กำลังม้า 161 แรงม้า แรงบิดก็แค่ 375 นิวตันเมตร การที่ยอดขาย MG Extender ในไทยไม่ประสบความสำเร็จดังคาดหวัง ก็น่าจะเป็นงานช้างของฝ่ายวางแผนในประเทศไทยไม่ใช่น้อยเลย เพราะการที่จะปลุกตลาดรถกระบะ MG ให้ได้หลักพันคันต่อเดือนขึ้นไปนั้น ถือเป็นงานหินสุดๆ เพราะอย่าลืมว่ารถกระบะ 1 ตันเปิดตัวมา 1 ครั้งนั้น ต้องลากขายกันยาว 8 ปีเพื่อให้คุ้มทุน และยิ่งเปิดตัวช่วงแรกแป๊กเมื่อไหร่ ระยะเวลาที่เหลือก็ทรมานมากเลยนะครับ ปี 2021 ถือเป็นปีที่โหดหินของตลาดรถกระบะเมืองไทย เพราะแต่ละค่ายคงไม่มีใครยอมใครกันแน่นอน และต้องจับตาดูกันต่อไปว่า Mazda จะสามารถยึดครองตลาดรถกระบะมาเป็นอันดับ 3 ของเมืองไทยได้สำเร็จหรือไม่ ติดตามครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ